สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับโปรเจคเตอร์นะครับกับเครื่องโปรเจคเตอร์ที่ไม่มีช่องต่อ HDMI นะครับอันดับแรกเลยเราจะต้องมีเจ้าตัวนี้นะครับตัว ที่เรียกว่า Anycast นะครับคุณผู้ชมครับนี่จะเขียนว่า Anycast นะครับเป็นตัว ที่ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi จับคู่โทรศัพท์มือถือกับโปรเจคเตอร์นั่นเองมันต้องเป็นตัวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกล่องนะครับ กล่องมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับไปหาซื้อมานะครับรุ่นอะไรครับนี่M3 Plus นะครับนี่ครับรุ่น M3 Plus นะครับ Anycast นะครับกล่องจะเป็นแบบนี้แล้วตัวข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นโปรเจคเตอร์รุ่นที่มีช่องต่อ HDMI นะครับเป็นช่องต่อ HDMI แบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับแต่โปรเจคเตอร์เครื่องนี้ ไม่มีช่องต่อ HDMI นะครับจะมีเพียง VGA เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาซื้อตัวแปลงมานะครับนี่คือสายแปลงนะครับ ตัวนี้ ก็เข้า ช่อง VGA นั่นเองแล้วก็ออกมาเป็น HDMI เป็นตัวแปลงนะครับ เมื่อแปลงแล้วนะครับผมก็จะเสียบตัวนี้เข้านะครับเป็นช่อง HDMI เข้าตรงนี้นะครับเข้าตูดตรงนี้ แล้วก็ มาเสียบเข้ากับVGA ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมอย่าลืม หาเต้าช่องเสียบชาร์จสายโทรศัพท์มาด้วยนะครับมาเป็นไฟเลี้ยงนะครับก็เสียบสายตรงนี้เข้านะครับ VGA เข้าไปเลยนะครับตรงนี้VGA เข้าแล้วตรงนี้ เสียบไฟเลี้ยงนะครับปลั๊กไฟทั่วๆไปเหมือนเราชาร์จโทรศัพท์นะครับ เมื่อทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราเปิดเครื่อง โปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับแล้วทีนี้โทรศัพท์มือถือของเรานะครับคุณผู้ชมก็ต้องมาเปิดWi-Fi ด้วยแล้วก็ Bluetooth ด้วยนะครับเปิดทั้ง Wi-Fi ทั้ง Bluetooth ไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับแล้วหน้าจอมันจะเป็นเดี๋ยวให้ดูหน้าจอนี่ครับหน้าจอมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะ ของการ ที่เราเสียบไอ้นี่ลงไปนะครับที่เราเสียบเจ้า Anycast ลงไปมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ เมื่อทำการเสียบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเราก็มาทำการ เชื่อมต่อนะครับผมใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อหัวเว่ยนะครับถ้าบางรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ หัวเว่ย ก็เข้าไปที่คำว่าฉายแบบง่ายนะครับแล้วก็การฉายแบบไร้สายนะครับให้กดไปเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะหมุนนะครับทำการค้นหา Anycast นะครับนี่ครับคุณผู้ชมจะเห็น Anycast ตรงนี้ก็แตะไปเลยนะครับ แตะไปนะครับ แตะไปเลยนะครับคุณผู้ชมมันก็จะมีสัญลักษณ์ว่ากำลังเชื่อมต่ออยู่แบบนี้นะครับก็ให้รอสักครู่นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับมันทำการเชื่อมต่ออยู่นะครับ นี่ครับ ถ้าโปรเจคเตอร์ที่ไม่มีช่องต่อ HDMI นะครับสัญญาณเสียงนะครับมันจะไม่ไปตาม โปรเจคเตอร์เสียงจะไม่ออกจะต้องเชื่อมต่อ อีกรูหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับมันให้ลองอีกครั้งนะครับคุณผู้ชม มันจะมีรูอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับมันจะมีรูสำหรับเสียบสายนะครับเป็น audio นะครับเดี๋ยวผมลองเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้มันหลุดไปนะครับเชื่อมต่อใหม่นะครับเป็นสัญลักษณ์จอมือถือ กับ จอทีวีอยู่นะครับกำลังเชื่อมต่ออยู่นะครับ ถ้ามันเชื่อมต่อสำเร็จนะครับคุณผู้ชมมันก็จะขึ้นแจ้งนะครับว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วให้ดูก่อนนะครับ เชื่อมต่อไม่สำเร็จอาจจะอยู่ห่างมันต้องเอามาใกล้ๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเอามาใกล้ๆตรงนี้ นี่ครับเอามาใกล้ๆตรงนี้เลย เดี๋ยวมาเชื่อมต่อใกล้ๆตรงนี้นะครับเชื่อมต่อใหม่นะครับ ถ้าเชื่อมต่อไม่สำเร็จจะต้องปิดเครื่อง restart โปรเจคเตอร์ใหม่นะครับแล้วก็เชื่อมต่อใหม่นะครับตอนนี้ผมก็ลองอยู่นะครับ ปึ๊บเดี๋ยวจะต้อง เชื่อมต่อหลายๆครั้งนะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับว่ามันเชื่อมต่อได้ไหม ค้นหาอุปกรณ์นะครับหรือว่าถอดสายแล้วก็เสียบใหม่นะครับถ้าหากว่ามันยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวถอดแล้วเสียบใหม่นะครับผมจะทำการถอด ตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับ ลองดูใหม่นะครับสายอาจจะหลวมนะครับ เสียบใหม่แล้วก็ลองเริ่มต้นใหม่นะครับการฉายแบบไร้สายใหม่เลยนะครับให้มัน ค้นหาอุปกรณ์ใหม่นะครับ ถ้ามันค้นหาเจอแล้วก็แตะได้เลยนะครับชื่อว่า AnyCast นะครับชื่ออุปกรณ์นะครับชื่อเจ้าตัวนี้แหละครับคุณผู้ชม ผมแตะใหม่แล้วนะครับ ลองเชื่อมต่อใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เชื่อมต่อ ไม่ยังไม่สำเร็จนะครับลองดูใหม่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวลองปิด Wi-Fi แล้วก็ปิดบลูทูธใหม่เลยนะครับเอาใหม่ เริ่มต้นใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นใหม่เลย เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถ้ามันเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ หน้าจอมันจะต้องขึ้นมือถือเรานี่ครับสำเร็จแล้วนะครับผมหันไปสำเร็จพอดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นเป็นรูปหน้าจอเรานะครับ ทีนี้เราก็เข้าไป YouTube ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเข้า YouTube แบบนี้นะครับ เมื่อ YouTube แบบนี้คุณผู้ชมดูนะที่จอนะครับเนี่ย ดูที่จอนะครับ มันก็จะ Connect สำเร็จแล้วนะครับผมจะฉายภาพยนตร์ตัวอย่างดูนะครับ เดี๋ยวหาภาพยนตร์ตัวอย่างนะครับ นี่แหละครับเป็นภาพยนตร์ ตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะ ก็ฉายได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับนี่แต่เสียงจะไม่มานะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า อะไรครับคุณผู้ชมเพราะว่า ผมไม่ได้ต่อสัญญาณเสียงนะครับคุณผู้ชมครับนี่อันก็จะฉายมาแบบนี้นะครับ สัญญาณเสียงมันจะอยู่ในรูตรงนี้นะครับเดี๋ยวแจ้งคุณผู้ชมนี่อยู่ในรูตรงนี้แต่ผมไม่ได้ต่อลำโพงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่มี HDMI ไงครับจะเจ้าโปรเจคเตอร์เครื่องนี้ไม่มีช่องต่อ HDMI ระบบเสียงมันจะ มากับ HDMI เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น VGA เขาจะมีแยกไว้ตรงนี้นะครับเป็นรูเสียบสัญญาณเสียงให้มันออกลำโพง ข้างนอกเราใครมีลำโพงบลูทูธหรือมีลำโพงอะไรที่มีแจ็คเสียบนะครับบลูทูธที่มีแจ็คเสียบก็เสียบได้เลยนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับให้ดูที่หน้าจอนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวปิดประตูแป๊บหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมดูนะครับนี่ผมกำลังฉายภาพยนตร์ตัวอย่างอยู่นะครับ ทีนี้นี่มือถือเรามันก็จะฉายอยู่แบบนี้แล้วก็หน้าจอนะครับ ก็จะฉายแบบนั้นเลยออกยังไงก็ออกอย่างนั้นนะครับโทรศัพท์มือถือเราฉายยังไงหน้าจอมันก็จะออกแบบนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ให้ทุกท่านดูเลยนะครับ นี่ครับดูเลยครับ แต่เสียงไม่มีเพราะว่าผมไม่ได้ต่อสัญญาณเสียงออกนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ ลองอยู่ 2-3 ครั้งนะครับถึงติดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดซื้อเจ้าตัวนี้ Anycast ตัวนี้ไปก็เชื่อมต่อหลายๆ ครั้งนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ เรากำลังฉายหนังตัวอย่างอยู่นะครับที่ จอมันก็จะเป็นแบบนั้นเช่นกันนะครับเป็นเหมือนกันเลยนะครับนั่นนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ นี่คือการต่อโทรศัพท์มือถือกับโปรเจคเตอร์นะครับเป็นโปรเจคเตอร์เครื่องที่ไม่มีช่องต่อสัญญาณ HDMI นะครับ ถ้าโปรเจคเตอร์มีช่องต่อสัญญาณ HDMI เนี่ยไม่มีปัญหาใด ๆ เลยนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเสียบ เจ้าตัวนี้มันเป็น HDMI อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ มันเป็น HDMI อยู่แล้วก็เสียบเข้าได้เลย แต่ไม่มีต้องซื้อตัวแปลงนะครับ ตัวแปลงตัวนี้นะครับ แปลงจาก HDMI เป็น VGA เพื่อเข้าคอมพิวเตอร์แล้วสัญญาณเสียงนะครับ ต่อออกตรงนี้นะครับ มันจะมีรูเล็กๆ อยู่ข้างๆนะครับ อย่าลืมนะครับรูเล็กๆ อยู่ข้างๆบริเวณนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับให้ ทุกท่านได้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมครับก็ต่อให้ดูแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับว่ามันใช้ได้ปกติและแน่นอนนะครับดูนะครับ นี่ครับ ใช้ได้นี่ครับต่อมือถือเราให้ดูสัญญาณมือถือกับ ในจอมือถือกับจอของโปรเจคเตอร์ที่มันฉายออกไปเลยนะครับมีแมวเข้ามาเป็น ผู้ร่วมการแสดงนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ